เฮียว่ามือแตกดอกนี้แน่เลย902ครับ
ชนะ
อีกดอกหนึ่งจบเลย
เฮีย
เปรมคีหลักไอ้เหี้ยคีหลัก
เปรมพี่ขอชื่อใจโอ้แต่ว่ายเปรมเอว่ะว่ายเปรมเอว่ะ922เปรม
ไอ้เปรมซี
ไอ้เหี้ยเอชัว
ไม่ใช่ สัตว์ปากกูลุ้นด้วย
อันนี้ลัปเปอร์
อ๋อโจจบแคปจบแคปจบแคปโจจบแคปจบแคป
ได้พี่ได้จบแคปเฮ้ยแซมเพิ่งไปแซม
จบแคปจบแคปโดดเลยโดดเลย
ดูไบ
บอกอะไรเดี๋ยวไอ้แซมมาให้พวกมึงช่วยเล้ามันหน่อยดิช่วยเล้าโจดิบอกไอ้โจเล่นเลยแทงเลยแทงเลยมันเล้ามันอ่ะมันเล่นกับแน่กินมา300,000 กว่าแล้วมึงช่วยหน่อยดิ
แทงอะไร
แต่รอบเนี้ยกูมั่นใจว่ามันจะเล่นแดงเว้ยเชื่อกูปะ
เออว่ะ
น่าไปท่านอีกแล้ว
เออว่ามันเล่นแดงแน่ๆเลยว่ะแต่เฮ้ยแต่ถ้าสมมติว่าออกซีสองอันก็จบเลยเว้ย เฮียมันคงไม่ดูดีขนาดหรอกมั้งไอ้สัตว์ไม่ใช่กูเดหลง
ตัวกูป่ะเผื่อมันไม่ได้เช็ค
อะไร
นี่ได้ปูนมา4 ถุงเว้ย
เฮ้ยยังไงเฮ้ยแกเบาแกเบา
แกครับสุดหล่อ
A หรือ B
แซมเช็คตัวเลยแซมเช็คตัวกันเลย
ไม่คุยก่อนไม่จะเอา A หรือ B อันนี้เดี๋ยวให้เช็คตัวก่อนไงจะเช็คตัวแล้ว
A ครับ A
A หรือ B แต่ถ้าเกิดว่าออก C อันนึงก็คือถือว่าเจ้าแดกนะ
เฮ้ยสองอันไม่ใช่หรอ
รีบจบไปไหนน่ะ
ไม่คืออย่างงี้ไม่เฮียมึงจบ6 คนมันจะออก C ไหมล่ะแหมมึงโอ้โหมึงก็เกินไป
เอา A มากกว่า
เอางี้คุยก่อนA หรือ B ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่า C ออก1 เม็ดอะถ้ากับว่ากินครึ่งหนึ่งแต่ถ้า C ออก2 เม็ดแดกหมดโอเคป่ะ
โอเคโอเค
อ่ะอีแฟร์ป่ะอีแฟร์นะ
แฟร์พี่แฟร์
โจเอา A หรือ B เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วจบเข็มเนี่ยเข็มจอน
เอา A
เข็มจอนหลงกูแซมโจ
เอ้ย A 60,000ดีกว่ากำไร10,000
A 40,000
โอ้โห
แล้ว
ลบจัดลบจัด
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเล่นกูดักกันนะได้ไม่ว่ากันบิลลี่ดูมันเล่นกับพี่นะบิลลี่ดูนะเป็นพยานนะดูมันเล่นกับพี่นะบิลลี่ดูสองตัวเหี้ยเล่นกับพี่นะ
ผมเสียมาพี่ผมเสียมา
ผมเสียมาขอ
มาโจกโจก
มาจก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 
พี่เข็มมาพี่เข็มมา
ใส่โจ
เข็มมาดิเข็ม
พี่เยอะแล้ว
B 30,000 B 30,000
ไม่บิลลี่นะบิลลี่ดูมันแทงพี่นะมันแทงกาตายนะไอ้สัตว์แทงกาตายนะเข็มยังไงเข็มเท่าไหร่เข็มอะไร
แซมดูเช็คของแซม
30,000 B
เข็ม B 30,000โอเค
ให้ก็ได้
เข็ม B 30,000โอเคแซม A 40,000
เช็คก่อนให้อะไร
ไม่มึงเช็คไอ้นี่ก่อนเออเดี๋ยวอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวกูจบปุ๊บใช่ไหมแล้วเดี๋ยวกูคุกเข่าให้มึงเลยมึงอย่าเพิ่งให้กูนะแล้วมึงดูตัวกูว่าออกอะไรเออจะได้แฟร์
ใครมี2 เม็ดโมคะสีนั้นไปเลย
โอเค
รับที่เหลือ
เออเนี่ยมาดูจากตัวกูเลยเนี่ยมาดูจากตัวกูเลยกูคุกเข่าให้รอบนึง
A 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 A
เฮ้ยเอ้ย
มา
มาดูดิให้ดูก่อนดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งใส่ตัวกูนะอย่าใส่ตัวกูนะอย่า
ชิบหายแล้วมึง
อย่าเพิ่งให้ตัวพี่นะอย่าเพิ่งให้ตัวพี่นะอย่าเพิ่งให้ตัวพี่นะดูก่อนนะดูก่อนนะ
บอกให้
ให้ดูก่อนนะให้แซมเช็คดิ
ให้เข็มจก
แซมเข็มโจเช็คดิ
คนเดียวพอแล้ว
ไม่เดี๋ยว
ให้เข็มจก
ให้เข็มดูก่อนให้ดูก่อนนะดู
ให้เฉินลุกเลยเฉินลุกเลย
ดูอะไรวะ
เฉินลุก
โอเคโอเค
โอเคนะ
โอเค
ไอโจดูให้แซมนะแต่หากูโกงอีกนะ
แซมอย่าร้องดิแซม
ทีนี้ไอโจ
อะไรพี่
922ไอโจมา
ก่อนเลยพี่เข็มพี่จอนอ่ะ
อุ้ย A1 ไอแซมมาแซมมา922หลง922หลง922
สีอะไรเยอะสุดอ่ะ
ตอนนี้แม่ง A1 B2 ไอแซมมา B3
เฮียเฮ้ยเอาแล้ว
เข็มน้องเข็มต่อเลยเข็มต่อเลยเข็มต่อเลย
พี่โจเพิ่งแก่
เฮ้ยไอ้เตี้ย
ห่างครึ่งนะยังดีอย่างน้อยก็ห่างครึ่งเฮ้ย
ซีแดกครึ่งนะครับ
ครึ่งของมันไง
ซีแดกครึ่งนะครับอันนี้ซีแดกครึ่งนะครับซีแดกครึ่งนะ
อะไรอ่ะ
ก็ซีออกไงซีออกก็แดกครึ่งไง
ใช่ไงพี่ซีออกพี่กินครึ่ง
ก็ว่ากินแตม20,000กินโจ30,000กินเข็ม 15,000
ไม่ได้อ่ะน้อง
เอามา
ดีใจทำเหี้ย
ก่อนเลย
ดีใจอย่างน้อยก็ไม่โดน40,000เมื่อกี้ดีมันนำนะเมื่อกี้
ใช่แต่แซมไปแซมหน้าโดนหนัก
ไม่
ไอ้เข็ม 15,000เรียบร้อย
กับมึงกูต้องเสียครึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่เราไอ้นี่หลงไอ้หลงเรากินพวกมันเรากินมันครึ่งนึง
นับรวม
รับรวมกินครึ่งเดียวไอ้โจไปไหนน้องโจหายไปไหนน้อง
อยู่บนรถแล้วมั้งอยู่บนรถอยู่บนรถ
ไอ้โจไอ้สัตว์ไปไหนไอ้เหี้ยกำลังดีไอ้เหี้ยแทงกู60,000สัตว์อยู่ไหนเดี๋ยวต้องปรับตัวไปดิไปดิลงมาดิ
บนรถ
ลงมาดิไอ้สัตว์แทงกูมันแทงกู60,000เลยดูมันเล่นดิ
พี่นี้จ่ายเท่าไหร่อ่ะพี่
30,000 30,000 30,000 30,000 30,000
พี่กระเป๋าอะไร
กะอร่อยเลย
มึงจุกเลยนะนี่กูช่วยมึงนะ
ใช่หลงไม่ได้สี่มึงหนัก
ช่วย
เข้าไปจงเข้าไป
พี่โจมึงเฟี้ยวดีกว่า
วิ่ 300,000
น้อง
300,000 กว่าวิ่
เบ็ดเสร็จ90,000งวดนี้เสียไป
เมื่อกี้กูได้ยินว่ามึงจะ
ไอ้เปล่าไอ้เปล่า
แล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วพี่
มาจกอ่ะ
เอางี้เปล่าเห็นอดงผู้หญิงนั่นน่ะผู้หญิง3คนนั้นน่ะออก A หรือ B มากกว่าเล่นเปล่า
โจรมีแค่2คน
ผู้หญิง2คนเนี้ยผู้หญิง2คนเนี้ยเอาเปล่าเดี๋ยวผู้ชายคนหนึ่งด้วยเอาเปล่าเล่นเปล่า
เอา A 20,000พี่
ผมเอา B 10,000
ไอ้ไม่เอาพี่รับไปโจยพี่รับโจยแซมก่อนขอเคลียร์ย่อมันก่อนรอแบบนึงขอเคลียร์ย่อมันก่อน
อย่าเพิ่งพูดผู้ชาย
ผู้ชายพูดอย่าพูดอยู่เฉยอยู่เฉย
อย่าพูดอยู่เฉยอยู่เฉย
ผู้ชายสองคนอย่าพูดได้อย่าพูดอย่าพูดคุณผู้หญิงเนี่ยสองคนนี้อย่าเพิ่งพูดนะคุณผู้หญิงแล้วผู้ชายคนนี้อย่าเพิ่งพูดนะไอ้แซมไปโจยังไง
เอาโทรศัพท์ในศาสตร์
เฮ้ยคุณผู้หญิงอย่าคว้าโทรศัพท์นะครับแล้วก็คุณผู้ชายอย่าคว้าโทรศัพท์นะอ่ะมูมาตัดสองคนอ่ะเล่นกูหนักนักมา
ผมเอาไปเอ100,000
อุ้ย
เฮ้ยโจเฮีย
ไอ้เฉินร้อยเอากิฟให้มึงดิ
เฮ้ยเอาเอ100,000เลยเหรอ
ไม่พี่เอาคืนเอาทุนคืนพี่เอาทุนคืน
เฮีย
เฮีย
อ่ะไม่เป็นไรไอ้แซมอ่ะแซม
แซมเมอร์พี่
แซมไปแล้วแซมไปแล้วแซมไปแล้ว
ให้เขากิฟให้เขากิฟให้มึง
แปลว่าสามคนนี้ถ้ากิฟแล้วออกเป็นทาง B มากกว่าก็คือพี่แดกเลยนะ
B 10,000 B 10,000
อ่ะพี่บี
ไอ้อย่าเพิ่งอย่างงี้อย่าเพิ่งคุยก่อนอย่าเพิ่งถ้าว่าพี่บ่าวรับโยนกับผม10,000เกียร์รับโยน10,000นะถ้ากับว่าโอเคไม่เป็นไรเอเพิ่ง
ด้วยช่วย
ไม่เอไม่รับได้เฮียเอหนักไอ้สัตว์มาเป็นแสนเลยคุยเหอะ
เฮ้ยรับไปเถอะ
เก็บเลยเก็บเลย
A 20,000เอามาเหี้ยมา A 20,000มาไอ้สัตว์มาอ่ะคุณผู้ชายครับเจอคนผู้ชายมาก่อนเลย922ครับกิฟมา
เดี๋ยวคืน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 
เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้
ตัวพี่ไม่แคปปะเนี่ย
ไม่มึงเอาดูจากต่อมึงก็ดูดีสิดูนี่สิ
เฮ้ย
เฮีย
เอาดิ
เจ้าบ้านมีคนหนึ่งสีเนี่ยคนนี้
เหี้ย คุณอ่ะ
ได้เขา
คุณกิฟมาเลยครับ922ครับ
เอเอ
สีเฮ้ยเฮ้ยกูผู้หญิงครับกูผู้หญิงครับกูผู้หญิงครับ922 922สีได้ปะ
คนนี้เอคนนี้เอยังไง
สีปะ สีปะสีปะสี่ใบดิแดกเต็มเลยสีกูแดกแม่งหมดตัวเลยสัตว์
บี
ยังไงก็เอ
สีดิสีดิสีดิคุณ
ยังไงก็เอ
โอ้ยแกขออยากกินอย่างละครึ่งนะครับขออยากกินอย่างละครึ่งนะครับเฮ้ยโจโจโจมาดิโจโจไปไหนน้องมาดิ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 50,000ไอ้เกียร์เกียร์เกียร์เปล่าอะไรเกียร์แคปคือเท่าไหร่เกียร์เกียร์แคปคือเท่าไหร่
เฮ้ยมีคนโจอีกนะเว้ยเล่นเป้ามีคนโจอีกนะเว้ย
เอาอีกเปล่า
อย่างละสี่
อีกเปล่า
50,000นะพี่บ่าว5,000นะครับพี่ชายเฮ้ยจอนบินน้องเลิฟ10,000น้องเลิฟ922ครับ922จอนบิน922ครับน้องเลิฟ922ครับน้องเลิฟขอบคุณครับน้องเลิฟ
ดีครับ
กระเป๋านะครับ
พี่เฉินนี่มี
ไอ้ผม
เอาไงเอาไง
ไม่เอางี้มึงทายมาแล้ว
มึงทายกูดีกว่าเนี่ยมึงทาย
เฮ้ยแซมเอาไอ้เฉินไอ้แซมเอาไอ้เฉิน
ไม่เอาเหรอ
เอ 20,000
ไม่ใช่อย่าเพิ่งนี่เอางี้คุยกันก่อนเลยว่ามีเปรมมีผู้ชายเสื้อสีน้ำเงิน แล้วก็ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำโอเคเปล่า
พี่จอน
สามคน
เอาอะไรดีวะพี่
กินแคปให้กูก่อนที่มีอะ
พี่จอนว่าอะไร
เอานี้ก่อน
อย่าไปอย่าเพิ่งไปหัวดำอย่าเพิ่งไป
เอา B 20,000ครับไอ้ B 20,000
โอ้โหเอาหนึ่งดิเอาหนึ่งดิ
หนึ่งคุณอย่าเพิ่งไปนะ
มีใครบ้างนะ
ไม่เนี่ยคนที่จกอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุณเสื้อดำคุณเสื้อดำมานี่หน่อยคุณเสื้อดำมานี่เสื้อดำมาอยู่ตรงผมหน่อย
เสื้อดำหมวกดำ
เสื้อดำหมวกดำครับแล้วก็เดี๋ยวรอเปรมแล้วก็รอผู้ชายเสื้อฟ้าอ่ะไอแซมเท่าไหร่ว่ามา
B 20,000
อย่าเพิ่งนะ B 20,000หรอ B
เมื่อกี้กูเสีย5,000
ขอจดก่อนขอจดก่อน B 20,000อ่ะต่อใครอะไรอีก
A 20,000
หมื่นนึง
อย่าเพิ่งนะ A จำเท่าไหร่ A จำเท่าไหร่
20,000 20,000นี่20,000
A 20,000แล้วก็
แก้ให้พี่โจ
แล้วก็พี่บ่าว
ฝากด้วยแซมพี่หมดรวมละ
A 10,000ไอโจโจโจลองเลิฟ
พี่ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ไอโจติดไปโดม10,000ครับหมื่นแล้วหมื่นหมื่นติดไปโดมไปโดมไปโดม
เอ 50,000 เอ 50,000
ไม่มาช่วยลุ้นด้วยกันปะ
อ่ะคุณสามคนทีละคนเลย
อย่าเพิ่งผมก่อน
อะไร
เอา B 30,000
อ่ะเกียร์ได้ B 30,000นะโอเค
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เอาอะไรอ่ะไอ้นก
20,000 B
เออ
ผม20,000 B ด้วยพี่
สวย
อย่าเพิ่งไอจงเหรอจงเหรอจงอย่าเพิ่ง
ไอ้จงด้วยไอ้นุกด้วย
พี่เฉิน
20,000
เอล้านพี่เฉิน
ไอ้พอ
ไป
พี่เฉินพี่บอลเอล้านหนึ่งพี่เมื่อกี้
ใช่
ล้านหนึ่ง
เอล้านหนึ่ง
อย่าเพิ่งนี่กูงงหมดแล้วเนี่ยเหี้ยกูขอทีละคนเลยขอทีละคนแล้วนึงไอ้อย่าเพิ่งนะไอแซมเมื่อไหร่นะ
20,000
ให้มึงให้ทุกคนส่งข้อความให้มึงดี
เออข้อความมาดีกว่าใครจะแทงข้อความมาถ้าไม่มีข้อความไม่รับ
ใส่แคปแล้วก็
ข้อความมาเออใส่แคปราคามาเลย
ไอ้เราเคลียร์กันก่อนแก๊งเราอ่ะอย่ากดจกแคปไอ้สัตว์โดนปรับไปรู้นะนายกปรับไปรู้
เฮ้ยอย่าจกแคปแล้วนะเพื่อนอย่าจกแคปแล้วนะเพื่อน ใครไปข้อความมาไม่รับนะเร็วจะปิดยอดแล้วเร็ว
แป๊บ
พี่เฉินไปตอบตกลงด้วยตอบตกลงทุกคน
ไม่กินเต็มก็เสียเต็มอ่ะ
เออถ้าไม่กินเต็มก็เสียเต็ม ไม่อะไรอ่านอยู่ไม่เดี๋ยวจะบอกว่าปิดแล้วก็คือไม่ต้องส่งมาแล้วเดี๋ยวจะปิดแล้วเนี่ย เอายังครบยังครบแล้วนะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะ ถ้าว่าใครพิมพ์มาหลังจากนี้ไม่รับแล้วนะ
โอเค
อ่ะมาทีละคนเลยหนุ่มเสื้อดำ922กิฟมาเลย
เทียบมือเอาเบียร์เอาบีมาก่อนเลยปะ
ซีดิ
ซีมาก่อนเลย
ซีเออซีมาก่อนเลย
กระเป๋าแล้วนะครับ
เฮียว่ามือแตกดอกนี้แน่เลย922ครับ
บี
ชนะ
อีกดอกหนึ่งจบเลย
เฮีย
เหี้ยเปรมคีหลักไอ้เหี้ยคีหลัก
เปรมพี่ขอชื่อจากโอ้แต่กล้วยเปรมเอว่ะกล้วยเปรมเอว่ะ
ไม่ใช่เป่าไม่ใช่เป่า
922เปรม
ไอ้เปรมซีไอ้เหี้ยเอชัว
สัตว์ปากกูลุ้นด้วย เฮียปากกูลุ้นด้วยสตีน
งอบอกเมื่อกี้งอป่ะไอ้เหี้ย
ก็เอ
โอ้ยเปรมไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
สักทีไว้
ได้คือละเว้ยได้คือละเว้ยได้คือละเว้ย
แรกนะอันนี้
เอาเฮ้ยเดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวหลังรีเข้ามาเดี๋ยวคืนให้หลังรีเข้ามาจ่ายตังค์หลังรีเมาหลังรีเมา ไอ้โจ50,000ไอ้โจ50,000
เอาแคปคืนเขาด้วยพี่
ไอ้เดี๋ยวล่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใหญ่ครับคุณ ให้อะไรผมมานะเมื่อกี้สองคน คนเอคนหนึ่งบีป่ะคนหนึ่งเอคนหนึ่งบีอะคนเอเป๋า
507ครับ
พี่เลิฟครบเดียว
แต่มีคนตรวจ
คนบีนะคนบีคนบี
302ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณครับ ว่าไงเจม
เล่นด้วยได้ปะ50,000เลยได้ปะ
โอ้เจมรอหลังรีเหอะเดี๋ยวหลังรีมาว่ากันโหตอนแทงก็ไม่แทง มาเร็วหลังรีว่ากัน
ผีพนันจัดอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่มีรถกลับหรอ
ใครอ่ะ
ใครวะ
แทงมันกลับไปดิ
เฮ้ยรถเจมว่างนี่ไอ้โจมีรถกลับเหรอ
ไม่มีครับพี่
นี่ไงเจม
โ
เจม
โจโจโจ
เห็นไหมล่ะสุดท้ายคนที่ด่ามึงก็มีแต่เจมส์หรือว่าที่ช่วยมึงอะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ได้ดอกนี้เราเข้าในหลงวอยเต็มเครื่อง เฮ้ยแต่จากที่กู
ฝั่งไหน
แต่ถ้าที่กูนับนะ มีไอ้นุกแบบฟ้า20,000ใช่ไหมเกียร์30,000เนี่ยรวมเป็น50,000แล้ว แล้วก็มีแซมบีอีก20,000เป็น70,000 80,000 90,000โอ้90,000ไอ้สัตว์แต่ถ้าจะเอถั่วได้อยู่มี A ฝั่ง A เนี่ย20,000 30,000 80,000เฮ้ยหลงเข้าเนื้อ10,000เดียวเฮีย
เออ
ถ้าเมื่อกี้ผมแบบออกเอมาคือพี่เจ๊งเลย
ไอ้หลงไม่เข้าเนื้อว่ะเรากำไร10,000ว่ะเพื่อน กำไร10,000เพื่อนกำไร10,000กำไร10,000กำไร10,000ไม่เดี๋ยวเข้ามาเคลียร์ไหมพี่เดี๋ยวเข้ามาเคลียร์กันหลังรีดีกว่าไหมหรือไง
แล้วแต่
หลังรีดีกว่าไหมจะจดทีละคนเอางี้ใครพร้อมใครต้องจ่ายเอเอามาก่อนเลยมาง่ายๆมา
เอาแคปมาก่อนเอาแคปมาก่อน
พี่บ่าวมาครับพี่บ่าวมาก่อนเลย9 2 2พี่ผมได้จดว่าพี่บ่าวจ่ายแล้ว
ในข้อความเลย
โอเคพี่บ่าวจ่ายแล้วครับ
แคป902แคป902
จอห์นวีนน้อง
กูว่าเดิมพันเทรนนิ่งดีกว่าเอาปะไอ้เหี้ย
เอาดิรอเหี้ยอะไร
เอา
กลัวมั้ง
มาดิมาดิ
ฝั่งเดิมพันกับปะ
เอาพี่เอา
เฉินก็หลงอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยกูแดกให้ดูมา
จอห์นวินจ่ายแล้วจงได้เพิ่งไอ้โจ50,000ไปก่อนเลยน้องก่อนพลังงานกันใหม่อันกลับกดไปก่อนไป50,000ไป
ไม่ไหวอะไรครับ
ไม่โจเข้าไปกดดีกว่าไปกดมาไปกดมา
แต่วันเนี้ย
นี่
ไอ้แวนไปละไอ้แวนไปละ
ไอ้นุ๊กมึงก็ไปหา line up มาพี่หลงก็ไปหา line up มาไง
กี่คนต้องถามว่ากี่คนก่อน
เท่าไหร่อ่ะ10
เล่นอะไร
นุกมาก่อนเลยขอจ่ายก่อนเลยนุกมา
คนละ10ยังต่ำอ่ะ
57 57
เล่นอะไรกัน
20,000นะ
เป็นหัวสองฝั่ง
ยกกูไม่เล่นนะไม่ต้องไปเสนอชื่ออยู่นะ
พี่หลง
นุก
พี่เฉินในนุกกับพี่หลงเขาจะหา
มีมันตะวันแล้วหนึ่ง
คนละ10
นะน้องชาย
คนละ10ฝั่งละ10อ่ะพี่
แต่ช่วงนี้พี่
ไอโจขาย45,000
เล่น
ไปหาไลน์อัพในดีเอสแป๊บ
เดี๋ยวพี่เราดูไฮไลท์ TikTok ผมเนี่ย
รู้บ้างไรสัตว์กูไก่อยู่แล้วแหละเอามา
TikTok
ผมอะไรอยากครับพี่ช่วงเนี้ย
โอเค
เซ็งเว้ย
มีกูเล่นเป็นงูมีเราสอน
เดี๋ยวนี้เว้ย
รับเงินรับ
เกียร์แล้วมันเกียร์
ไปรับเงิน
อะไรนะ
เป๋า
เป๋า278พี่เอามา25,000รอบแรกผมเสีย5,000ครึ่ง
โอเคถูกต้อง
ครับ
แล้วก็มีแซม20,000แซมมารับเงินหน่อยน้องจงด้วยจง
มาครับพี่
รับแทนแซมได้ไหมพี่แซมไปแล้ว
ได้งั้นพอรับแทนแซมก็ได้พอเป๋า
910พี่910
รับแทนแซม
910ใช่ไหม
ครับใช่ครับพี่
ขอจง97พี่
เดี๋ยวผมให้มันเอง
97
จงเท่าไหร่วะ
เรียมหรอก
20,000พี่
จง20,000จงเป๋าอะไร
97พี่
902
เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามากดเพิ่มให้ขายเศษนิดหน่อยพอดีมันหมดตัวแล้ว
เย้พี่
ไปเข้าเคลียร์กัน
902 902 902 902เพื่อน
อะไรเอาเฮียอะไรล่ะ
ค่าโกงแคปซีไง
ไม่มีไอ้สัตว์กูยอดหน้าเลยเมื่อกี้เสียตังค์ไอ้สัตว์
ไอ้หลงเอาแคปซีกูไป
แต่ดอกหลอกท้ายเสียตังค์เฮียโง่ไอ้ควายเตรียมมาก่อน
มึงไม่ออกมาข้างนอกอ่ะ
ก็เฮียแล้วมันเช็คตัวกูมันเช็คตัวกูไอ้ควาย
ใช่ตอนกีฟให้อ่ะมึงถ้ามึงไปเล่นข้างนอกก็ได้อยู่
แทนที่มึงจะเอาใส่คนอื่นมาเข้าใจปะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลือกใครบ้าง
ผมรอพี่หลังรีใช่ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวหลังรีว่ากันครับ
ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่
เฮียเสียล่าแม่เฮียปวกไอสัตว์แม่มันเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้แตกดอกท้ายแม่งนะไอ้เฮียเต็มเครื่องกูบอกให้
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.